เต็มหมดทุกที่
เต็มหมดทุกที่ระบายไปไหนไม่ได้ครับ
ดูครับดูน้ำค่ะ
เออดูครับดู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 น้ำเต็มหมดเลยครับ
ข้างหน้า
น้ำเต็มเลย
นี่ เอ่อ
ข้างหน้าจะมีปลาไหมก็ไม่รู้
เอ่อแล้วฝนก็เอ้ยข้าวก็ล้มเหมือนกันนะครับ
<laughs> ล้มเหมือนกัน
ล้มแล้วก็ข้าวใกล้สุกใกล้เกี่ยวแล้วนะครับ โอ้ยน่าเสียดายมากเลยครับถ้าเกี่ยวไม่ได้นี่ซวยเลย อืม
แต่มีวี่แววว่าจะยังไม่ได้เกี่ยว
<laughs> ครับ เอ่อ วันนี้พายุเข้าครับ ข้าวเริ่มล้มแล้วนะครับ ข้าวของชาวบ้านนี่เริ่มล้มแล้วนะครับตอนนี้ เนื่องจากว่าต้นข้าวรับน้ำหนักของ น้ำฝนไม่ไหวนะครับ เริ่มล้มแล้วครับ ล้มทั้งนาเลยครับฝั่งนี้ ข้าวฝั่งนี้ก็เริ่มล้มแล้วนะครับ เนื่องจากว่าฝนตกเยอะเกินไปนะครับ ทำให้ ต้นข้าว รับน้ำหนักของ น้ำฝนไม่ไหวนะครับ วันนี้ก็พาทุกท่าน ออกมาข้างนอกมาดู บรรยากาศ ในวันที่พายุเข้าจังหวัดสุรินทร์นะครับ ฝนเริ่มตกหนักนะครับ ฝนตกมืดเลยนะครับ ตอนนี้เวลา บ่ายสามครึ่งนะครับ เวลาบ่ายสามครึ่ง ฝนตกมามืดเลยครับ ท้องถนนค่อนข้างโล่งครับวันนี้วันเสาร์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสนามฟุตบอลนะครับ สนามฟุตบอลปูนนะครับ ข้าวบริเวณนี้ยังไม่ล้มครับยังดีอยู่ครับ ข้าวบริเวณนี้ยังโอเคอยู่ครับ ยังไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ก็คือพื้นที่บ้านตะเคราะห์นะครับ ตำบลแกใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็พามาดูบรรยากาศ ทุ่งนา ข้างนอกนะครับข้างนอกหมู่บ้านนะครับ เจอพายุเข้ามา ติดติดกันหลายลูกนะครับ ก็ ข้าวก็เริ่มเซได้เหมือนกันนะครับ ช่วงกลางวันฝนตกรินรินปรอยๆนะครับแต่ช่วงเย็นนะครับ เริ่มมาค่อนข้าง หนาแน่นนะครับ เลยพาทุกท่านออกมาสำรวจ พื้นที่ข้างนอกสักหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโคกน้องนาครับ เจ้าของเขาทำโคกน้องนาก็ เพิ่งทำได้ปีหนึ่งนะครับ ต้นละหมากรากไม้ก็ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ ก็ใกล้จะท่วมโคกแล้วนะครับ <laughs> เพราะทำโคกต่ำเกินไปนะครับทำให้ น้ำใกล้จะท่วมโคกนะครับ เนื้อที่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ นี่ก็เข้าบ้านอาโพนนะครับ เข้าบ้านอาโพน ข้ามมาที่ตำบลแสลงพันธุ์แล้วนะครับ ทางเข้าวัด บ้านอาโพนสุทธาวาสตำบลแสลงพันธุ์อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ เออเข้ามา สำรวจพื้นที่นะครับ หลังจากทำเห็ดเสร็จนะครับก็ออกมาสำรวจพื้นที่ ให้ท่านผู้ชมได้ได้เห็นกันนะครับนี่ก็หมู่บ้านอาโพนนะครับ ก็บรรยากาศนะครับ บรรยากาศกลางทุ่งนานะครับ ตอนนี้เราพาทุกท่านมากลางทุ่งนาเลยนะครับ อ๋อ ว่ากลางทุ่งนา หลังจากเออไม่ใช่หลังสิในช่วงที่ เกิดพายุ ฝนเข้ามา ที่จังหวัดสุรินทร์นั้นทุ่งนาของเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับ พาทุกท่านเข้ามา พื้นที่กลางทุ่งนานะครับ ก็ขับดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็น หมู่บ้านอาโพนครับยังเป็นเขตของหมู่บ้านอาโพนนะครับ เอ่อเป็นทางคอนกรีตเข้านานะครับ สะดวกสบายนะครับ แต่ขรุขระนิดนึง <laughs> ครับ ตอนนี้เราก็ กำลังจะเลี้ยววกกลับบ้านคืนนะครับ ทางนี้ก็ไปบ้านสะนะครับ คุ้มบ้านสะเป็น เป็นหมู่บ้านอโพนแต่ว่าเป็นคุ้มบ้านสะนะครับ บริเวณนี้ บ้านอโพนมีหลายคุ้มนะครับ ตอนนี้เราก็มาคุ้มบ้านสะ ก็จะมีบ้านเรือน ตั้งห่างๆกันลักษณะนี้ครับ เอ่อก็จะสลับด้วยทุ่งนานะครับแล้วก็มีบ้านเรือนสลับด้วยทุ่งนา ตรงนี้ก็เป็น สวนองุ่นนะครับ ตามที่เขาบอกมานะครับ ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ตามที่เขาบอกมาว่าเป็นสวนองุ่นนะครับ อืม ตรงนี้ก็เป็นร้านส้มตำนะครับนี่ร้านส้มตำโอ้ครับ อ่า
<laughs> ไม่เห็นเลย
มองไม่ชัดเลยครับอ่าเป็นร้านส้มตำบ้านสะรสชาติค่อนข้างอร่อยครับ เออตอนนี้ก็ เริ่มออกไปสู่ถนนใหญ่แล้วนะครับ เอ่อแถวนี้ก็เป็นเอ่อ เป็นอะไรไม่รู้ <laughs>
นาไม่ใช่เหรอ
เออเป็นนาบ่ เออ ตรงนี้ก็ร้านส้มตำอร่อยอีกร้านหนึ่งนะครับเออ ตรงนี้ก็เป็นทุ่งนาตอนนี้ก็กำลังเข้าสู่ถนนใหญ่ ครับเป็นถนนสาย สุรินทร์จอมพระนะครับอ่าจะเข้าสู่ถนนใหญ่นะครับ เพื่อที่จะกลับบ้านนะครับ ตอนนี้น้ำฝนก็เอ้ยไม่ใช่ ฝนก็เริ่ม หยุดตกแล้วนะครับ อ่าโยเยนิดนึงครับเข้าสู่ถนนใหญ่โยเยนิดนึงครับ ก็มาสู่ความ เจริญ หลังจากเราสำรวจตามทุ่งนากันแล้วนะครับ แถวนี้ก็จะมี ร้านค้า บ้านเรือนของผู้คน ครับแล้วก็จะมี นี่ก็เข้าสู่ถนนใหญ่นะครับ รถก็เริ่ม เยอะนะครับ ช่วงเย็นๆแต่ก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกับแถวกรุงเทพนะครับ สุรินทร์ก็รถก็พอประมาณพอสวยงามครับ นี่ก็จะเป็นไฟแดงกมหกครับ เป็นพื้นที่ ของหมู่บ้านตะเคราะห์นะครับ หมู่บ้านตะเคราะห์หมู่สิบสามตำบลแกใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ พาทุกท่านมาดูบรรยากาศ ช่วงฝนตกเลยนะครับ บรรยากาศกลางทุ่งนาบรรยากาศบนถนนท้องถนนนะครับ เออ นี่ครับ ไม่ค่อยชัดฝั่งนี้ ดูข้างหน้าอย่างเดียวนะครับข้างๆไม่ค่อยชัดเพราะไม่มี เพราะว่าละอองน้ำสะเก็ดน้ำเต็มกระจกเลยมองไม่ไม่ชัดนะครับ ไฟเขียวแล้ว ก็ขับไปเรื่อยๆตรงนี้ก็จะเป็นไฟเขียวเอ่อ เอ่อแยกไฟแดงหมู่บ้านตะเคราะห์ ครับ ตอนนี้ก็จะเลี้ยวเข้าบ้านแล้วนะครับ หลังจากเรา พาทุกท่านมาสำรวจพื้นที่ ของจังหวัดสุรินทร์ ตอนนี้เราก็ เข้าบ้านนะครับ
ไม่ใช่บ้านนี้
อืม <laughs> เอ่อตอนนี้ก็ซอยเข้าบ้านเรานะครับ
ค่ะ
อ่าตอนนี้ฝนก็เริ่มตกมาอีกแล้วครับหยุดแป๊บเดียวเองนะครับ ฝนก็เริ่มตกมาเรื่อยๆนะครับ อ่านี่ก็เป็นนาของยายยวนใกล้จะได้เกี่ยวแล้วครับแต่ว่าไม่รู้จะลงเกี่ยวได้หรือเปล่าครับ เพราะว่าน้ำเยอะอยู่นะครับ ไม่รู้รถเกี่ยวเขาจะลงเกี่ยวให้หรือเปล่าครับ น้ำระบายไปไหนไม่ได้เลยนะครับ
เต็มหมดทุกที่ครับ
เต็มหมดทุกที่ระบายไปไหนไม่ได้ครับ
ดูครับ ดูน้ำครับ
เออดูครับดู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 
ข้างหน้า
น้ำเต็มหมดเลยครับนี่
น้ำเต็มเลย
ข้างหน้าจะมีปลาไหมก็ไม่รู้
เอ่อ เอ่อแล้วฝนก็เอ้ยข้าวก็ล้มเหมือนกันนะครับ
<laughs> ล้มเหมือนกัน
ล้มแล้วก็ข้าวใกล้สุกใกล้เกี่ยวแล้วนะครับ โอ้ยน่าเสียดายมากเลยครับถ้าเกี่ยวไม่ได้นี่ซวยเลย อืม
แต่มีวี่แววว่าจะยังไม่ได้เกี่ยว
<laughs> ครับ เอ่อ ตอนนี้ก็เข้า บ้านของเรากันแล้วนะครับ
จะมีปลาไหมน่ะ
ปลาเหรอเออ
น่าจะมีแต่จะ
โอ้ตรงนี้ข้าวเริ่มล้มแล้ว
มองไม่เห็น
อืม เออนี่ข้าวเริ่มล้มแล้วนะครับนี่ดีนี่
โอ้โห ล้มเต็มเลยอ่ะ
นี่ตรงนี้ข้าวเริ่มล้มแล้ว เพราะว่ารับน้ำฝนไม่ไหวนะครับเพราะว่า
รวงเยอะจังมั่ง
เอ่อมีรวงพอมีรวงแล้วครับ
รวง
โดนน้ำ ฝนตก มาทั้งวันลักษณะนี้
ระเนระนาด
ต้นข้าวรับน้ำฝนไม่ไหวนะครับ ล้มหมดเลยครับ
ระเนระนาดครับ
ก็ น่าเสียดายนะครับ
<laughs> รู้สึกว่าพายุจะมาหลายลูกเกิน
มาหลายลูก ครับสำหรับวันนี้ก็ถึงบ้านแล้ว
<laughs> ถึงว่าแล้ว
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ